กระทรวงวางแผนและการลงทุนของประเทศเวียดนามนะคะ เผยว่าได้ตั้งเป้าหมายสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงถึง สอง เส้นทาง โดยจะเชื่อมเวียดนามเข้ากับจีนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ โดยกระทรวงการวางแผนและการลงทุนนะคะ ได้เปิดเผยว่าเวียดนามเนี่ยตั้งเป้าเริ่มสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูง สอง สาย เชื่อมต่อกรุงฮานอยกับประเทศจีนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถือว่าเป็นสัญญาณความสัมพันธ์อันอบอุ่นแน่นแฟ้นครั้งล่าสุดนะคะ ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ค่ะ กระทรวงวางแผนและการลงทุนของเวียดนามนะคะ ได้เปิดเผยว่าเมื่อวันอังคารที่ เก้า เมษายน หนึ่งในเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่วางแผนไว้ อาจวิ่งจากเมืองท่าอย่างจังหวัดไฮฟง และจังหวัดกวางนิน ผ่านกรุงฮานอยไปยังจังหวัดหลาวกาย ที่มีชายแดนติดกับมณฑลยูนานของประเทศจีนส่วนอีกเส้นทางนะคะ จะเป็นกรุงฮานอยไปยังจังหวัดหลางเซินที่มีชายแดนติดกับมณฑลกวางซีของจีน ซึ่งจะผ่านพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นและเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานผลิตระดับโลก ซึ่งบางโรงงานก็เป็นของนักลงทุนชาวจีนค่ะ โดยกระทรวงวางแผนและการลงทุนก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดมากนะคะ เกี่ยวกับโครงการเพิ่มเติมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเวียดนามกำลังศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาเครือข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเป็นครั้งแรกกับจีน และก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปทำงานร่วมกับบริษัทรถไฟของจีนด้วยค่ะ นายวองดินเว ประธานรัฐสภาเวียดนามนะคะ ได้พบเจ้าหน้าที่จากบริษัทรถไฟจีน ในระหว่างเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความร่วมมือดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เวียดนามและจีนได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือหลายสิบฉบับนะคะ ในช่วงที่ประธานาธิบดีสีเยือนกรุงฮานอยเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งรวมไปถึงลงนามข้อตกลงเรื่องรถไฟด้วยนะคะ ตามข้อมูลของรัฐบาลเวียดนามระบุว่าการค้าระหว่างสองประเทศในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากปีก่อนสู่ระดับ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สองประเทศก็ถือว่ามีข้อพิพาททางทะเลในทะเลจีนใต้ที่ก็กินเวลามานานหลายปี แต่ความขัดแย้งดังกล่าวดูเหมือนว่าจะบรรเทาลงเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทั้งนี้จีนก็ถือว่าเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม และก็เป็นแหล่งนำเข้าสินค้าสำหรับภาคการผลิตที่สำคัญ ทั้งสองประเทศเชื่อมโยงกันผ่านระบบทางหลวงและทางรางสองสาย แต่เส้นทางดังกล่าวในเวียดนามเก่าและก็ทรุดโทรมแล้วนะคะ จำเป็นต้องปรับปรุงเป็นอย่างมากค่ะ เป็นอีกข่าวคราวการอัปเดตของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ ถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ